สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รักเมืองไทยนะครับ กับผมภาณุมาศ สุขอัมพรครับ คุณผู้ชมครับรักเมืองไทยสัปดาห์นี้นะครับ เราจะมาพูดคุยกันถึงงานงานหนึ่งนะครับ ที่เรียกกันว่างานอาจาริยะอาจาริยบูชานะครับ ซึ่งคืออะไร ยังไงนะครับ นักศึกษาแพทย์คงจะทราบดีนะครับ วันนี้นะครับได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญ ซึ่งคุณผู้ชมคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับ ท่านจะมาออกรายการเราเป็นระยะระยะจะให้ความรู้ความเข้าใจเราในเรื่องเกี่ยวกับการแพทย์นะครับ ท่านอยู่กับเราแล้วนะครับ ท่านคือรองศาสตราจารย์นายแพทย์ธันวาตันสถิตนะครับ ท่านเป็นผู้อำนวยการศูนย์ฝึกผ่าตัดโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย สวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม
ขอต้อนรับนะครับ เป็นไงบ้างชีวิตตอนนี้ฮะสบายดีไหมครับ
สบายดีครับ ฝนตกแล้วก็เย็นขึ้น
<laughs> ฝนตกละเอียดขึ้น แสดงว่า
<laughs> ทำงานมีสมาธิมากขึ้น
เมษาก็แย่เลยสิ
<laughs> ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ คุณหมอครับ คุณผมรู้อยู่แล้วว่าคุณหมอเกี่ยวข้องกับเรื่องพวกอาจารย์ยงอาจารย์ใหญ่ใช่ไหมต้องสอนนักศึกษาแพทย์ด้วย
อืม ครับ
ใช่ไหมครับ เนี่ยฟังชื่องานเนี่ย เขาบอกงานอาจาริยบูชา มันคืออะไร
ก็โดยชื่อนี้ครับ เอ่อ ท่านเจ้าคุณพระเทพยานวิสิทธิ์ ท่านเป็นผู้ช่วยเจ้าวาดวัดปทุมนะครับ ท่านกำหนดชื่อนี้ไว้เพื่อแสดงถึงว่าการที่นิสิตแพทย์เนี่ยจะเรียนกับอาจารย์ใหญ่อะต้องมีเหมือนกับพิธีบูชาอาจารย์ใหญ่ท่านก่อน แล้วในพิธีนี้เนี่ยก็เป็นการขอขมาโดยตรงแหละ แล้วก็จะได้มีการตั้งใจนะครับ เหมือนกับ เอ่อ ปฏิญาณตัวว่า เราจะเรียนกับอาจารย์ใหญ่อย่างที่ให้เกียรติท่านดูแลท่านอย่างดี ให้สมกับที่บุญคุณที่ท่าน อุทิศร่างกายเพื่อการศึกษาทางการแพทย์
อื
อาจารย์ใหญ่เนี่ยเป็นเหมือนกับ
ม
เอ่อ ปูชนียบุคคลที่เป็นเหมือนญาติผู้ใหญ่ที่จะช่วยให้ มา เหมือนกับเมื่อก่อนตอนแรกก็มีสภาพแบบนักเรียนใช่ไหมครับ แบบว่ารู้สึกว่าไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเรียนไปเรื่อยๆ แต่พอได้เรียนกับอาจารย์ใหญ่เนี่ยจะตระหนักถึงความรับผิดชอบต่อสังคมอะ ว่าต่อไปนี้เนี่ยเริ่มมีความผูกพันและกับ
อืม
สังคมในแง่ว่าท่านก็ เอื้อเฟื้อมาก่อนโดยที่อุทิศร่างกายนะครับ แล้วก็ การที่ท่านอุทิศร่างกายเนี่ยเป็นเหมือน เอ่อ สิ่งที่เหมือนกับหาที่ไหนไม่ได้นะ ก็คือต้องมีลักษณะเฉพาะเลยว่าท่านมีความตั้งใจแล้ว เอ่อ ตัวนิสิตเองเนี่ยพอเปลี่ยนจากนักเรียนมา มาเรียนกับท่านเนี่ย ไม่ไม่มีทางที่จะไปเรียนกับลักษณะอาจารย์ใหญ่หรือร่างบุคคลที่อื่น ไม่ว่าที่ไหนทำยังไงก็ทำไม่ได้นอกจากโรงเรียนแพทย์เท่านั้น
อืม
ก็ลักษณะแบบนี้เหมือนกับเป็นการผูกโดยตรงอะว่าต่อไปนี้เนี่ยคุณเป็นส่วนหนึ่งแล้วนะที่จะต้องรับผิดชอบต่อสังคม เหมือนกับว่าเพราะสังคมเนี่ยได้เอื้อเฟื้อกับคุณแล้ว
อืม อืมคือพูดง่ายๆว่า ให้นิสิตได้สำนึกบุญคุณ
ครับ
ของ ผู้ที่ยอมอุทิศร่างตัวเอง
อืม
เพื่อความรู้ของคุณ
ครับ
เพื่อประโยชน์ของประชาชนเพื่อประโยชน์ของสังคมถ้าถ้าถ้าตีความอย่างนี้
ครับ ครับ
ได้นะฮะ
ครับ แล้วก็ลักษณะของการที่เขาได้รับเนี่ย ก็ไม่ได้เป็นเพราะว่าเขาเป็นคนพิเศษหรืออะไรนะครับแต่ว่า
ครับครับ
ท่านเนี่ยมีความตั้งใจว่า คนกลุ่มนี้เนี่ยในอนาคตจะต้องรับผิดชอบต่อสังคมต้องไปดูแลคนไข้
อืม
ต่อไปในอนาคตไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ก็ยินดีที่จะให้ศึกษา
อืม
เพราะฉะนั้นการปลูกฝังลักษณะความคิดแบบนี้เนี่ย จะได้ทำให้เขาตระหนักว่าต่อไปเขาก็ต้องให้การรักษาพยาบาลในลักษณะเดียวกันก็คือไม่เลือกว่าจะเป็นใคร
อื
ควรจะให้การรักษาพยาบาลในลักษณะเดียวกันเท่าเทียมกัน
ม และให้ดีที่สุดเท่าที่ทำที่จะทำได้ใช่ไหมครับพอพูดถึงมันมีคำว่างาน
ครับ อืม
อาจาริยบูชา นั่นหมายความว่ามันจะมีการจัดพิธีอะไรยังไงไหมฮะ
ครับ ปกตินะครับเอ่อ ก่อนที่เราจะเรียนกับอาจารย์ใหญ่เนี่ย เราก็ในในลักษณะนี้เนี่ยใน ของที่นี่เมืองไทยเราเนี่ยมีลักษณะที่แตกต่างกับของต่างประเทศ ต่างประเทศเนี่ยการเรียนกับอาจารย์ใหญ่เป็นลักษณะที่อุทิศตัวแบบที่ ปกปิดปิดบังว่าก็คือเขาจะต้องไม่รู้จักว่าอาจารย์ใหญ่เป็นใครญาติเป็นใคร
อื
แต่สำหรับลักษณะของเราเนี่ยเราเห็นว่าควรจะให้มีความผูกพันกันนะ
ม
ให้รู้จักกันไว้ก็ ใน วันพิธีนะครับ คราวนี้เราจัดไว้สำหรับนิสิตแพทย์รุ่นนี้ที่จะ ขึ้นปีสองในปีสามเอ่อปีห้าเก้านี่นะครับ ก็ ในวันอังคารที่ ยี่สิบแปด มิถุนา
อืม
ตอน เจ็ดโมงครึ่งเนี่ย
ครับ
ก็จะนิมนต์พระวัดปทุมจำนวนสิบรูป
ครับ
นิสิต กับญาติในโต๊ะนั้นน่ะก็จะร่วมกันตักบาตรครับ
อืม
ก็จะมีคณบดีมีผู้บริหาร มีคณาจารย์ แล้วถัดไปก็เป็นโต๊ะนิสิตกับญาติ ร่วมกันตักบาตร ทีนี้ อาจารย์ใหญ่ที่เรียนในคณะแพทยศาสตร์จุฬาเนี่ยจริงๆแล้วมีประมาณสามร้อยร่างต่อปีนะครับ
อืม
เราไม่สามารถจะจัดอาจาริยบูชาอาจารย์ใหญ่ญาติทั้งสามร้อยร่างได้ ด้วยหลายเหตุผลด้วยกัน เหตุผลแรกก็คือการจัดพิธีตักบาตรด้วยญาติมากมายขนาดนี้จะโกลาหลเกินไป
อืมอืม
แล้วก็ลักษณะที่สองก็คืออาจารย์ใหญ่ที่เข้ามาในลักษณะของการฝึกอบรมเนี่ยเป็นการเข้ามาตลอดปี
อืม
ก็อาจจะไม่สามารถที่จะรวบรวมญาติได้ทั้งหมด
อืม
พิธีนี้ก็เลยเหมือนกับว่าจัดสำหรับตัวแทนอาจารย์ใหญ่ที่นับยอดเป็นรุ่นแล้วสำหรับนิสิตแพทย์โดยตรง แต่ว่าการทำบุญนี้เนี่ยเราทำเผื่อไปกับอาจารย์ใหญ่ทั้งหมดในรุ่นเลย เพราะว่าในที่สุดแล้วอาจารย์ใหญ่รุ่นนี้จะสมทบกับอาจารย์ใหญ่ที่มากับการฝึกอบรมด้วยอีก อาจารย์ใหญ่รุ่นนี้อยู่ประมาณสัก ห้าสิบหกสิบ นะครับ
อืม
ก็อาจารย์ใหญ่ที่ฝึกอบรมสมทบเข้าร่วมกันก็ประมาณ สามร้อย
อืม
สามร้อย เนี่ยทั้งหมดนี้จะพระราชทานเพลิงในรอบเดียวเลย
อืม
ก็จะเป็นประมาณเดือนพฤษภาปีหน้าครับ
อืมนั่นหมายความว่าวันที่ยี่สิบแปดสิงหา
ยี่สิบแปดมิถุนา
ไอ้ยี่สิบแปดมิถุนา จะเป็นพูดง่ายๆเหมือนการตัวแทน
ตัวแทน อาจารย์ใหญ่จำนวนหนึ่งที่เรียนกับ
ครับ
ชั้นเรียนนิสิตแพทย์
อืมครับคือพูดง่ายว่ามีการตักบาตรเพื่อเพื่ออะไรเพื่ออุทิศส่วนกุศลหรือเพื่ออะไรใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับอาจารย์ใหญ่
ครับ
ก็เพื่อทำบุญร่วมกับญาติ
ครับ มุ่งเน้นไปที่ตักบาตรมีมีพิธีการอื่นๆไหมฮะ
ครับ ครับ หลังจากนั้นแปดโมงถึงเก้าโมงนะครับตอนเช้าเนี่ย
ครับ ครับ
ก็จะเป็นพิธีสงฆ์สวดพระพุทธมนต์ตอนเช้า
อ๋อ
ตามประเพณีไทยโบราณ
อันนี้เรานั่งทำกันที่จุฬาเลยที่ที่โรงพยาบาลจุฬาเลย
ครับ จะเป็น
อ๋อ
ที่ตึกเรียนเนี่ยชั้นล่างจะเป็นหออเนกประสงค์
อ๋อ อ๋อที่ตึกเรียนเลย
เป็นห้องใหญ่ครับ
อืม
อย่างในรูปเนี่ยแล้วก็จะมีการตักบาตร
ครับครับ ครับ
หลังจากตักบาตรแล้วก็เข้ามาในห้องประชุม จะมีพระสวด สวดพระพุทธมนต์นะครับ ก็มีนิสิตอยู่กลุ่มหนึ่งนั่งอยู่ข้างหน้ามีญาตินั่งถัดไปอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับ อ๋อแล้วแล้วมีอะไร
ก็
หลังจากนั้น
ตอนหลังจากพิธีนี้เสร็จเนี่ยก็จะแยกนิสิต ญาติก็ยังอยู่ที่เดิมข้างล่างนะครับแต่นิสิตที่นั่งอยู่ข้างหน้าตอนสวดพระพุทธมนต์เนี่ยจะขึ้นไปที่ชั้นห้า
ครับ
คราวนี้เป็นห้องเรียนครับ ก็นิสิตก็จะทำพิธีกับพระอาจารย์ พระอาจารย์คือพระเทพยานวิสิทธิ์นะครับ เอ่อท่านรูปเดียวที่ขึ้นไปพร้อมกับนิสิตคราวนี้ก็เป็นคณาจารย์อย่างในรูปนี้เป็นพิธีตักบาตรก่อนครับ
ครับครับอืมครับ
ครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นสวด
อืม
สวดพระพุทธมนต์นะครับใน
ครับ อืม
ในอาคารแล้ว ตอนนี้เราพูดถึงพิธีที่เหมือนกับขอขมาอาจารย์ใหญ่นะครับในชั้นเรียน ตอนหลังจากสวดพระพุทธมนต์แล้วเนี่ย
ภาพภาพเดินหน้าไปเลยครับอืม
เก้าโมงสิบห้
ครับ
ถึงเก้าโมงสี่สิบห้าจะเป็น
อืม
อันนี้ครับเป็นพิธีในห้องเรียนแล้วล่ะ
อืม
ก็
ห้องเรียนนี่คือชั้นห้าละหรือว่าชั้นล่างอเนกประสงค์
เดี๋ยวขอดูนิด
น่าจะเป็นอเนกประสงค์ครับใช่ไหม
ครับครับใช่
ใช่ไหมครับ
อันนี้น่าจะเป็น
หลังจากเสร็จตรงเนี้ยแล้วก็จะมีใช่ไหม
ใช่ หลังจาก อันนี้ก็เป็นช่วงแปดโมงถึงเก้าโมงนะครับก็เป็นสวดพระพุทธมนต์ละ
ครับ ครับ อื
ครับหลังจากสวดพระพุทธมนต์อันนี้
ม
ก็เราจะเห็นแถวของนิสิตนั่งอยู่ข้างหน้าครับ
ครับ อ๋อ
นั่งข้างหน้าอย่างเป็นระเบียบเลย
ครับ อืมครับภาพต่อไปเลยครับอืม
ก็
อืม ไปเรื่อยๆเลยครับ อืม หลังจากตรงนี้
ครับหลังจากตรงนี้ก็จะแยก
นะครับ ครับ
เอ่อ นี่ก็คณบดีทำพิธีนะครับ
อ่า ครับครับ
หลังจากตรงนี้ก็จะขึ้นไปที่ชั้นห้าครับ เป็นห้องเรียนล่ะ คราวนี้จะเป็นห้องเรียนปฏิบัติการ
อืม อ่า
อาจารย์ใหญ่ก็จะ
เดินหน้าภาพอ่านี่แหละ
อ่า อันนี้ก็ขึ้นมาแล้วข้างบนนะครับ
นี่ใช่ไหมฮะ อ่า
ตอนนี้ยังเป็นห้องว่างอยู่
ครับ
เราก็เตรียมอาจารย์ใหญ่ไว้ตามโต๊ะเรียนที่จะเป็น
อืม แบบนี้แต่ว่าจะมีอาจารย์ใหญ่อยู่
ฮะ หลังจากพิธีจริงแล้วเนี่ย
อืม
นิสิตจำนวนหกคนก็จะประจำอยู่กับแต่ละโต๊ะเนี่ย
ครับ อืม อืม
ก็พระอาจารย์พระเทพยานวิสิทธิ์จะเป็น
อืม
เอ่อประธาน
อืม
ฝ่าย ทำพิธีนะครับ
ซึ่ง ท่านจะขึ้นมารูปเดียว
ครับท่านขึ้นมารูปเดียวในห้องนี้
ในห้องนี้นะครับ ครับครับ
หลังจากนั้นอาจารย์คณาจารย์ก็จะนั่งกันบนโซฟาครับ
อืม ครับอืม
แล้วก็ทำพิธีก็
อืม
นิสิตก็จะขอขมาต่ออาจารย์ใหญ่ก่อนนะครับ
อืม ครับ
เพื่อจะแสดงถึงความกตัญญูที่
อืม อืม อืม
จะเรียนกับอาจารย์ใหญ่แหละ แล้วก็แต่ละคนจะมี
อืม อืม
พวงมาลัย
อืม
เหมือนเป็นการบูชาแล้วก็ฝากตัวเป็นศิษย์ถูกไหมครับ
อืม อืม อื
ถ้าเราเป็น
ม
ลูกศิษย์จะเริ่มเรียนกับอาจารย์
อืม อืมอืม อืม นั่นคืออาจารย์ใหญ่หนึ่งคน
ครับ ในแต่ละโต๊ะจะเป็นอาจารย์ใหญ่หนึ่งร่างนะครับ
ก็ หนึ่งร่างก็จะมีนิสิตอ่านี่กำลังวางนะ
ครับ
นิสิตก็จะประมาณหกคน
ครับ
ต่อหนึ่งร่าง
ก็
อืม
อันนี้เอ่อท่านรองคณบดีฝ่ายบริหารครับ
อืม
ท่านมาแทนคณบดีขึ้นมาทำพิธีโดยที่ท่านจะเริ่มเหมือนกับเอ่อชำแหละอาจารย์ใหญ่ก่อนเป็นพิธี
อืม
กับโต๊ะแรกเนี่ยครับ
งานชื่ออาจาริยปูชานะฮะไม่ใช่บูชา
ใช่ครับอาจาริยบูชา
บูชา อืม อืม
อันนี้เข้าใจว่านิสิตประจำโต๊ะของตัวเองแล้วนะครับ
อืม
ก็จะเห็นแถวนิสิต
นี่คือนักศึกษาแพทย์ซึ่งอยู่ปีสอง
ครับ เฉพาะปีสองเท่านั้นเอง
ถูกไหมครับ เฉพาะปีสอง คือปีหนึ่งเนี่ย เข้าไปเป็นนิสิตแพทย์ปีหนึ่งก็ยังเรียนวิชาทั่วไปอย่างนั้นหรือเปล่า
ครับ อยู่กับมหาวิทยาลัยก็เรียนอยู่กับวิทยาศาสตร์
อ๋อ
จะไปลงวิชาเรียนกับวิศวะบ้าง
อืม
อักษรศาสตร์บ้างอย่างนี้นะครับ
ครับ
แต่พอขึ้นมาเป็นปีสองเนี่ย
อืม
ก็เรียนกลุ่มเดียวกันแล้วล่ะสามร้อยคน
อืม อ๋อ
จะเรียนกับเป็นศาสตร์ของทางการแพทย์เท่านั้นเอง
อ๋อ
ครับ ก็คณาจารย์นั่งอยู่ตรงข้างหลังนั้นนะครับ
ปี อืม อืม
แล้วก็
อืม
ท่านเจ้าคุณพระเทพยานก็เป็น
อืม อืม
เป็นประธานในพิธีก็นิสิตก็นั่ง
ครับอืม อืม
เรียงกันอยู่
อืมตอนนี้ยังไม่ได้เรียนในภาพ
ครับหลังจากแถวนิสิตก็จะเป็น
มีมีภาพที่ครับ อืม
เป็นแถวของโต๊ะอาจารย์ใหญ่ครับ
อืม เดินหน้าภาพไปเลยครับไปดูตอนเรียนซิอืม อืม พูดง่ายๆว่าเพราะฉะนั้นวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนี้ นะครับ
ที่จะถึงนี้ครับก็
ที่มีงานที่จะถึงเนี่ย มีงานอา งานเนี้ยงานอาจาริยบูชาเนี่ยพูดง่ายๆว่าเรียนเลยพอทำพิธีอะไรต่างๆเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขึ้นไปชั้นห้าเนี่ย ขอขอขมงขอขมาฝากตัวเป็นศิษย์แล้วเนี่ยนักศึกษาก็ได้ ก็เรียนเลย
ครับ หลังจากนั้นก็จะเรียนเลย
กับกับร่างอาจารย์ใหญ่แต่ละคนเลยแต่แต่ละอื
ครับ ในคาบเรียนแรกเนี่ยกว่าจะเสร็จก็ห้าโมงหกโมงเย็นเลยนะครับ
ม ตั้งแต่เช้าเจ็ดโมงครึ่งที่เรา
แล้วก็ ตอนตอนเที่ยงครับ เพราะว่าตัวพิธีเนี่ยจะเลิกตอนใกล้ๆเที่ยง
อ่า อ๋อ
หลังจากหลังจากทำพิธีขอขมาเสร็จนะครับ
ครับ
ก็จะลงมา พูดคุยกับญาติสักหน่อยหนึ่ง
อ๋อ
แล้วก็ส่งญาติกลับไป
อ๋อ
ก็ไปทานข้าว เสร็จแล้วกลับมาก็ฟังเลคเชอร์
อืม ญาติจะรู้ไหมครับว่าว่าว่าอ่าเราไม่ได้ให้ญาติขึ้นไปใช่ไหมครับว่า
ครับ
ว่าเห็นเห็นร่างของ
เราจะถ่ายทอดสัญญาณลงมาข้างล่าง
ว่าใครญาติจะรู้ไหมนี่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 ร่างปู่ย่าตายายร่างพี่น้องเรา
อ๋อไม่อะครับ
อ๋อไม่ไม่รู้
เพราะว่าญาติไม่ได้เห็นหน้าท่าน
อ๋อเราอืม
เราจะคลุมผ้าไว้ครับ
อ๋อ
จริงๆหน้าท่านก็จะเปลี่ยนไปแล้วล่ะ จากสภาพที่เรารักษาสภาพ
นานขนาดรักษาสภาพมาแต่ละร่างนี่ปีหนึ่งสองปี
ส่วนใหญ่จะเป็นรอบเฉลี่ยสักสองปีครับ
อ๋อ อ๋อสองปีถึงจะหมุนออกมา
ครับใช่
พอหลังจากนี้ก็ปีหน้าก็จะอ่าพูดง่ายๆเผา
อ่า ครับ
อ๋อ ครับอ๋อนี่นี่เนี่ยนี่เนี่ย
อืม อันนี้ก็คือพูดคุยกับญาตินะครับ
อ๋อ
แล้วก็หลังจากที่ญาติกลับหมดแล้วนิสิตไปทานข้าว
อ๋อ
รับประทานอาหารกลางวัน ตอนบ่ายก็จะ
อ๋อ อ๋อ
มาเริ่มเรียน พอตอนบ่ายเริ่มเรียนเนี่ย
อ๋อ
การเรียนวันแรกเนี่ยจะขลุกขลักค่อนข้างมาก
ครับ
เพราะว่า นิสิตไม่คุ้นเคยกับเครื่องมือ
อ่าอ่าใช่ และเป็นครั้งแรกของนิสิตด้วย
ใช่ครับ ก็จะช้า
อ่า ครับ
คราวนี้รุ่นพี่เขาก็จะต้องมาช่วยกัน
อืม
พอพี่ เอ่อ รีบทำงานของตัวเองเสร็จ ตอนพี่ปีสามนะ
อืมพี่ปีสามอ่ะ
<laughs> พี่ปีสามรีบทำงานในวันนี้ก็รู้ตัว ก็จะต้องรีบมาช่วยน้องกัน ก็มาช่วยน้องอธิบายแนะนำหรือบางทีก็ลงมาช่วยกัน
อืม อืม
เพราะตอนคาบแรกเนี่ยเราเปิดผิวหนังครับแล้วก็จะต้องเปิดผิวหนังพื้นที่บริเวณใหญ่
อ่าผมจะถามเหมือนกันว่า อ่า อ่า
น้องๆทำไม่เสร็จสักทีก็เดี๋ยวไม่ได้กลับบ้าน
อ๋อ
พี่ก็ต้องมาช่วยกัน
เปิดผิวหนังบริเวณใหญ่ก็คือหน้าอกท้องอย่างนี้ป่ะ
ด้านหลังครับเราเริ่มทางด้านหลังก่อน
อ๋อด้านหลัง อ๋อเรื่องด้านหลัง ให้เรียนรู้อะไรกระดูกสันหลังเรียนรู้อะไรบ้าง
เอ่อ ชั้นไขมันใต้ผิวกับกล้ามเนื้อหลัง กล้ามเนื้อหลังที่เป็นส่วนไหล่
อืม
เอ่อ กล้ามเนื้อปีกเนี่ยครับ
อืม
กล้ามเนื้อไหล่ กล้ามเนื้อปีกส่วนด้านหลังทั้งหมดเพราะว่าเป็นมัดใหญ่
อืม อืม
เอ่อ ผิดพลาด ก็ไม่หายไปมากนัก
คุณหมอธันวาก็ต้องอยู่จะดูแลไงต้องหกเจ็ด กี่กี่กี่
ก็เรามีคณาจารย์ที่เห็นในรูปนะครับที่นั่งกันอยู่เต็มนั้นก็จะต้องช่วยกัน
คณะจะอ๋อทั้งหมดนั่นแหละ ก็ไปประกบเป็น
ใช่ครับก็เดิน
เอ่อเดิน
เราจะมีโต๊ะที่เรารับมอบหมายอยู่ประมาณสัก
ครับ ครับ
หกถึงสิบ โต๊ะนะครับ
ครับ
ก็พยายามเดินเวียนให้ทั่วๆ
อืม ครับอ๋อ
วันแรกที่พี่ๆมาช่วยอาจารย์ก็ไม่หนักเท่าไหร่ เพราะว่าพี่ก็มาช่วยอธิบาย
ครับ
แล้ววันแรกก็ไม่ยาก
แสดงว่าพูดอย่างนี้นี่วันหลังๆนี่หนักแล้วสิฮะ
วันหลังๆหนักครับ เพราะว่าพอมัน ยากมากเนี่ย นิสิตก็จะพยายามให้เราช่วยทำให้
ร่างร่างอาจารย์ใหญ่ สมมุติว่าผม ผมมาเตียงนี้แล้วผมวันแรกผมก็อยู่กับร่างอาจารย์ใหญ่ ท่านนี้ แล้วผมจะต้องมาเรียนร่างท่านนี้อีกไหม อันนี้เป็นร่างของผมหกคนเลยเลยหรือเปล่า
ใช่ ต้องดูแลรับผิดชอบไปครับ
อ๋อเหรอฮะรับผิดชอบไป นานยาวนานแค่ไหนจนกว่าจะเรียนจบ
ตลอดตลอด เอ่อ รายวิชา เราจะเป็นรายวิชาที่เกี่ยวข้องกับอาจารย์ใหญ่เนี่ยทั้งหมด
อืมรายวิชานี่กี่
ส่วนใหญ่ก็จะหมดไปภายใน เอ่อ เทอมต้น
อืม
เป็นหลัก พอถึงเทอมต้นเนี่ยเรียนอาจารย์ใหญ่ไปทั้งล่างแล้ว
อ๋อ นั่นหมายความว่าโอเคละวันนี้ผมเปิดร่างอาจารย์ใหญ่ อาจจะอาทิตย์หน้าผมก็ต้องมาร่างนี้อีกศึกษาต่อ ที่ผมเปิดดูเนี่ยผมจะหยิบผมจะเอาออกมาผมจะอะไรได้ไหมฮะ ยังไงหรือไม่ได้
ส่วนใหญ่ก็จะทำตลอดเช้าบ่ายอยู่เกือบมีขั้นบ้างเป็นศาสตร์อื่นนะครับ
อืม
แทรกบ้างแต่ส่วนใหญ่ก็จะทำเข้มข้นเลยอยู่ประมาณ
อืม อืม
สามสี่ เดือนเนี่ยครับ
อืมกับร่างร่างเดียว
กับร่างร่างเดียวเนี้ย
อืม
แต่วันสอบ วันสอบหรือวันทบทวนเนี่ยต้องไปดูให้หมดเลย
อืม
เพราะเดี๋ยวสอบก็ต้องสอบ เราก็มีอาจารย์ใหญ่ทุกโต๊ะอ่ะเป็นข้อสอบ
อืม
คราวนี้นักเรียน ก็เวียนกันครับ เราถือว่าข้อสอบอาจารย์ใหญ่แต่ละร่าง
อืม
ร่างหนึ่งจะมีข้อสอบสองข้อสองฝั่ง
อืม อืม
เขาก็จะผ่านฝั่งนี้หนึ่งนาที ฝั่งนี้อีกหนึ่งนาที ใช้กระดิ่งนะครับ
อืม
ก็เอาข้ามไปโต๊ะนี้โต๊ะนี้ไปตามลูกศร
อื
คุณสับสนเดินพลาดเดินวนเดินซ้ำอะไรอย่างนี้ไม่ได้
ม ตก
<laughs> เพื่อนๆก็ไม่ได้สอบ ก็ต้องไปตามสเต็ป
อ๋อ อ๋อ ปล่อยไปทีละชุดเหรอฮะหรือว่าเดินเรียงกันไปปล่อย
เข้าไปทีเดียวทั้งวงเลยถูกไหมครับ
อืม
ก็อาจารย์ใหญ่สมมุติเราตั้งข้อสอบไว้ หกสิบ ข้อ ก็ หกสิบ คนก็จะต้องประจำเนี่ย แล้วก็เวียนกันจนครบ
อืม
ก็เปลี่ยนกลุ่มใหม่
อืม
เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องรู้จักอาจารย์ใหญ่ทุกร่าง
อืม โอ้นั่น
ก็ยากหัวโตเลย
ยากหัวโตแล้วก็นึกถึงว่า
ใช่
ร่าง
ชี้ก็อ่านไม่ทันครับ เป็นตั้ง
คือ ขอใช้ภาษาชาวบ้านคือใช้คุ้ม
ครับ
ใช้ร่างคุ้มไม่ได้ท่านอุทิศตัวแล้วก็ไม่ได้ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าทุกทุกอนูน่ะเราสอนให้เป็นความรู้หมดใช่ไหมครับอืม
ครับ
อ่าคุณหมอครับทีนี้อย่างอย่างศึกษาร่างอาจารย์ใหญ่เนี่ยหนึ่งร่างเนี่ย นักศึกษาจะเข้ามาศึกษานานขนาดไหน ใช้ใช้ร่างหนึ่งร่างเนี่ยสามเดือนห้าเดือน
เฉพาะของ เอ่อ หลักสูตรนี้เนี่ยจะเข้มข้นอยู่
นะ
สาม เดือน
สามเดือน แล้วแล้วก็หลังจากนั้นก็เอาร่างเก็บหรือยังไงฮะ
หลังจากนั้นก็ เอ่อ จริงๆแล้ว ถ้า ถ้านึกภาพว่าการเรียนแต่ละครั้งเนี่ยต้องผ่าลงไปเรื่อยๆ
อืม
คราวนี้พอถึงส่วนข้อต่อเนี่ยก็ต้องเปิดดูภายในข้อ พอเรียนจบ ทั้ง หลักสูตรแล้วเนี่ย รายวิชานี้ครบทั้ง ก็จะหลุดเป็นชิ้นๆ
อ๋ออันนั้นคือถือว่าโอเคละใช้เวลาเท่าไหร่ครับปีหนึ่งถึงไหม
ก็ไม่ถึงครับ เนี่ยเข้มข้นอยู่ประมาณ
อ๋อไม่ถึง
สาม เดือน
หลังจากนั้นก็จะรวบรวมแล้วก็ปีถัดไปก็
หลัง ใช่พอพอ คราวนี้พอถึงปีเดือน เอ่อ พฤษภาหลังสอบ
อืม อ่า
หลังสอบปลายภาคนะครับ
ครับ
ปลายภาคการศึกษาที่สองเนี่ย
ครับ ครับ
ก็จะมีช่วงเวลาสั้นๆอยู่ สอง อาทิตย์
อืม
ก่อนที่จะปิดเทอมกัน
อืม
เขาก็จะมีท่านเจ้าคุณก็มาทำพิธีอีก
อืม
ก่อนวันพระราชทานเพลิงก็จะมี
ครับ
เอ่อ มัตตาสังบรรจุร่างก็
อืม
เอาส่วนที่เป็นศีรษะลำตัวแขนขาอะไรเนี่ย มาประกอบกัน
อืมใครประกอบนิสิตนะฮะ
นิสิตครับ กับเจ้าหน้าที่ช่วยกัน
คนที่รับผิดชอบล่ะ อืมอืม ถามนิดฮะณวันนี้เนี่ยคนบริจาคร่างเป็นอาจารย์ใหญ่ พอไหม
เดี๋ยวนี้ มากพอนะครับ เพราะว่าเรา
อืม
เอ่อ มีการตอบรับกันอย่างดีเลย แล้วก็เราได้รับรถบริจาคที่จะออกไปรับร่างด้วย
อืม
สามารถที่จะส่งรถไปพร้อมกัน
อืม
เอ่อ สองคันในวันเดียวกัน
อืม
ก็ช่วยให้
อันนี้อยู่ในความรับผิดชอบคุณหมอเลยใช่ไหมฮะอยู่ในความรับผิดชอบของศูนย์ผ่าตัดศูนย์ฝึกผ่าตัดเลย
ครับ ครับครับ
อ๋อโค
เป็นเจ้าหน้าที่ร่วมกัน คือ เอ่อ ศูนย์ฝึกผ่าตัดเนี่ย เจ้าหน้าที่จะดูแลเกี่ยวกับการเรียนการสอนด้วย การฝึกอบรมด้วย
อืม ประชาชนจะร่วมบริจาคได้ก็ที่ไหนฮะแสดงความเจตจำนงมาที่ไหนได้ฮะ
เดี๋ยวนี้อยู่ในเว็บไซต์หมดแล้วครับ
อ๋อเข้าเว็บไซต์ไปเลย
อย่างสมมุติว่าเอ่อ
อ่า
สนใจว่า เออ เราอยากจะลงทะเบียนเป็น ผู้อุทิศร่างกายนะ
ครับ
ก็เข้าเว็บไซต์เลยครับ
อ่า
เข้าของมหาวิทยาลัย เว็บไซต์สภากาชาด
อืม
เว็บไซต์ของโรงพยาบาลจุฬา
อื
พอเข้าไปหน้าเว็บไซต์หน้าแรกก็จะมี
ม
การอุทิศร่างกาย
อ๋อ
พอคลิกเข้าไปก็จะเป็นโปรแกรมพิมพ์ชื่อพิมพ์ ทำทางโทรศัพท์ก็ได้ครับ
อื
อยู่ที่ไหนก็ลงทะเบียนได้
ม ในประเทศไทยเนี่ยมี ที่ไหนรับอย่างเงี้ยหรือว่ามีเฉพาะของสภาจุฬากับของสภากาชาดเท่านั้นที่จะรับร่างรับอุทิศตัวไออวัยวะต่างๆเนี่ย มีหน่วยงานอื่นไหมฮะ
ถ้าอุทิศร่างกายเพื่อการศึกษาจะเป็นโรงเรียนแพทย์ทุกโรงเรียนครับ
อ๋อมหาลัยขอนแก่น
เชียงใหม่ขอนแก่นศิริราชรามา
เชียงใหม่ อ๋อ
ก็ต่างคนต่างรับครับ
อ๋อ ครับโอเค อ้าวเขาบอกเวลาแหมจะหมดแล้วคุณหมอครับมีอะไรคุณหมออยากฝากคุณผู้ชมเชิญเลยครับ
ครับ ก็ในโอกาสนี้นะครับ ก็ต้องขอประทานโทษที่ว่าเราไม่สามารถจะจัดให้กับอาจารย์ใหญ่ทุกร่างที่ขึ้นเรียนในปีนี้พร้อมกัน ได้ครบ เพราะว่า งานจะโกลาหลมากเกินไป ก็ต้องขออนุญาตเป็นเฉพาะ กลุ่มที่เป็นตัวแทนเท่านั้นก็ เราเลือกเป็นกลุ่มที่เรียนกับนิสิตแพทย์ครับ เรียนกับนิสิตแพทย์ก็เป็นชั้นเล็กนะครับ แต่ว่าเป็นพื้นฐานที่สำคัญสำหรับความเป็นแพทย์ หลังจากที่เรียนกับนิสิตแพทย์แล้วเนี่ย นิสิตเองคนนั้นเนี่ยในปีถัดไป ต่อต่อไปจนกระทั่งจบ ก็ยังเรียนกับอาจารย์ใหญ่อีก แต่เป็นร่างอื่น แล้วก็เป็นในปีอื่นๆ ปีถัดไป นิสิตแพทย์เรียนปีสองเรียนกับอาจารย์ใหญ่รุ่นนี้ ปีห้าปีหกก็จะเรียนกับอาจารย์ใหญ่รุ่นถัดไปในอีกสองปีในอนาคต
อืม
แล้วหลังจากนั้นเมื่อเรียนจบแล้วเนี่ยไปเป็นแพทย์เฉพาะทางสาขาต่างๆ ก็ยังกลับมาเรียนกับอาจารย์ใหญ่อีก แต่เป็นรุ่นในอีกห้าปีสิบปียี่สิบปีข้างหน้าครับ
อืม
แต่อาจารย์ใหญ่ในพิธีอาจาริยบูชาเนี่ยท่านก็จะมีตัวแทนเฉพาะบางท่าน
อืม
ที่จะขึ้นมาจัดงานร่วมกัน
อืม
แต่การทำบุญนี้เนี่ยก็เป็นการอุทิศส่วนกุศลถึงอาจารย์ใหญ่ทุกร่างที่ขึ้นเรียนในปีนี้
ครับ นั่นหมายความว่าญาติญาติพี่น้องเขาก็จะรับรู้รับทราบเราจะแจ้งไป
ครับจะแจ้งไป
นะครับ นะครับขอบพระคุณคุณหมอมากครับ
ครับขอบคุณ
คุณคุณผู้ชมครับเวลาหมดแล้วจริงๆนะครับอย่างน้อยๆนะครับวันนี้ก็เป็นความรู้นะครับผมได้รู้นะครับได้เห็นว่าอ๋อการที่เราอุทิศตัวนะครับอุทิศร่างเราเพื่อให้เป็นประโยชน์นะครับกับการศึกษาหาความรู้ของนักศึกษาแพทย์เพื่อจะได้มีความรู้ความเข้าใจในร่างเรา และเพื่อจะไปได้ไปรักษาประชาชนคนทั่วไปมันมีความสำคัญอย่างไรโรงพยาบาลจุฬาสภากาชาดไทยเนี่ยได้ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้อย่างไรมีพิธีการให้เกียรติร่างนะครับให้เกียรติสิ่งที่เราจะไปอุทิศตัวนะครับถ้าใครสนใจที่จะบริจาคร่างตัวเองนะครับก็เข้าไปได้ในเว็บไซต์ของโรงพยาบาลจุฬานะครับของสภากาชาดนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้ถือว่าเป็นประโยชน์มากเลยนะครับวันนี้นะครับเวลาหมดแล้วจริงๆผมภาณุมาศ สุขอัมพรพร้อมทั้งรองศาสตราจารย์นายแพทย์ธันวาตันสถิตนะครับท่านเป็นผู้อำนวยการศูนย์ฝึก ผ่าตัดโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยและทีมงานรักเมืองไทยลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ